ตอนที่ สี่สิบหก งานเลี้ยงรุ่น เย่เฉินที่อยู่ข้างๆได้ยินคำพูดของตงหรั่งลินก็นึกเฉลียวใจขึ้นมาทันที เขาแค่อยากเซอร์ไพรส์ภรรยาอยากจัดงานแต่งงานให้เธอทดแทนตอนนั้นที่ไม่ได้จัด แต่เขาก็ไม่ได้อยากให้เป็นที่สนใจของใครๆในวันที่เขาและภรรยาเข้าไปที่นั่น ทว่าดูเหมือนเขาจะประเมินอิทธิพลของสวนดอกไม้ลอยฟ้าต่ำไป คาดว่าตอนนี้ในเมืองจินหลิงมีคนจำนวนมากที่คิดแบบเดียวกับตงหรั่งลิน ทุกคนล้วนอยากมาดูว่าคนที่เหมาสวนดอกไม้ลอยฟ้าเป็นใคร เรื่องแบบนี้มันค่อนข้างยากที่จะจัดการ คงต้องไปกำชับเฉินจือข่ายไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะและเตรียมตัวให้พร้อมไว้ก่อน ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตนได้ ในตอนที่กำลังทานอาหารตงหรั่งลินพูดกับทั้งคู่ว่ามาเมืองจินหลินในครั้งนี้ ฉันมีนัดกับเพื่อนร่วมชั้นเก่าของพวกเราจัดงานเลี้ยงรุ่นพวกคุณสองคนว่ายังไง เย่เฉินพูดขึ้นทันทีพวกคุณไปงานเลี้ยงรุ่นกันเถอะ ผมคงไม่เข้าร่วมด้วยหรอก ทำไมล่ะตงหรั่งลินพูดถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เพื่อนร่วมชั้นในมหาวิทยาลัยทั้งสี่ปี แต่ดีร้ายอย่างไรเราก็มีความผูกพันเป็นเพื่อนร่วมชั้นหนึ่งปีนะ เมื่อตอนแรกเย่เฉินถูกนายท่านใหญ่ตระกูลเซียวอุปการะ นายท่านใหญ่เซียวนั้นอยากให้เย่เฉินได้รู้จักกับเซียวซูหรันไว้ก่อนล่วงหน้าสักหน่อย จึงส่งเขาไปเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนปีสุดท้ายกับเซียวซูหรัน หลังจากจบการศึกษาสี่ปีทั้งคู่ก็แต่งงานกันทันที แต่เย่เฉินเป็นเพื่อนกับเหล่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพียงแค่ปีสุดท้ายปีเดียว และคนส่วนใหญ่ดูถูกตนตลอดทุกคนไม่ได้มีมิตรภาพที่ดีนัก ดังนั้นเมื่อได้ยินเรื่องงานเลี้ยงรุ่นเขาจึงไม่สนใจเลยสักนิด เซียวซูหรันเองก็ไม่อยากไปงานเลี้ยงรุ่นจึงพูดว่าฉันกับเย่เฉินจะไม่ไป หลังจากจบการศึกษาฉันไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนร่วมชั้นส่วนใหญ่เลย ตงหรั่งลินรีบพูดสาเหตุที่จัดงานเลี้ยงรุ่นครั้งนี้ เหตุผลหลักก็เพราะหวังเต้าคุณ เพื่อนร่วมชั้นคนนั้นเปิดร้านอาหารซึ่งจะเปิดร้านในวันพรุ่งนี้ เขาพาทุกคนไปฉลองที่ร้านอาหารของเขาและร่วมทานอาหารด้วยกัน เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วตงหรั่งลินก็พูดอีกว่าเธอว่าการที่เขาเริ่มต้นธุรกิจแล้วไม่ไป จะไม่เหมาะเหรอเพิ่งพูดจบโทรศัพท์มือถือของทั้งสามคนก็ดังขึ้นเป็นข้อความวีแชท จากนั้นไม่นานตัวอักษรในวีแชทมากมายก็ผุดขึ้นมา ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือตัวเองขึ้นดูที่แท้เป็นหวังเต้าคุณดึงเพื่อนร่วมชั้นเข้ากลุ่ม ในไม่ช้ากลุ่มก็มีจำนวนมากกว่าสามสิบคน หวังเต้าคุณพูดในกลุ่มว่าเพื่อนร่วมชั้นเก่าทุกคนร้านอาหารขนาดเล็กที่ฉันลงทุน จะเปิดอย่างเป็นทางการพรุ่งนี้เที่ยงร้านอาหารอยู่ในเมืองจินหลิง ขอเชิญเพื่อนร่วมชั้นจินหลิงให้เกียรติมาร่วมงานให้ทุกคนถือซะว่ามางานเลี้ยงรุ่นกัน พอดีเลยตรงหลังลินหนึ่งในสองของดาวประจำชั้นเรียนเรา ก็มาทำงานในเมืองจินหลิง และเมื่อถึงเวลาเธอก็จะมางานเลี้ยงรุ่นด้วยว่ากันว่าตอนนี้หลังลินยังโสดอยู่ด้วยนะ เป็นคนโสดในกลุ่มที่พวกเราสามารถคว้าได้ต้องรีบลงมือแล้ว หลังจากนั้นฝูงชนก็ตอบรับกันเกลียวกราว ว้าวยินดียินดีพระเจ้ารังลินมาเมืองจินหลิงเหรอ ทำไมไม่ได้ยินเรื่องนี้เลยถึงเวลาต้องไปแน่นอน แล้วดาวประจำชั้นเรียนเบอร์หนึ่งของเราอีกคนเซียวซูหรันล่ะ เธอจะมาไหม ฉันได้ยินมาว่าซูหรันกับนักศึกษาที่ย้ายมากลางคันเย่เฉินอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหม ได้ยินว่าเย่เฉินแต่งเข้าบ้านตระกูลเซียวด้วยได้ยินว่าแบบนั้นเช่นกัน ฉันก็ได้ยินเหมือนกันไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ เพราะตั้งแต่จบการศึกษาก็ไม่ได้เห็นพวกเขาทั้งสองเลย ได้ยินว่าภาพการเป็นสามีภรรยาของทั้งคู่ มันเป็นแค่เพียงในนามไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน เมื่อเซียวซูรันเห็นเนื้อหาเหล่านี้จึงพูดกับเย่เฉินว่าคุณอย่าเอามาใส่ใจนะ เย่เฉินยิ้มบางๆไม่เป็นไร สิ่งที่พวกเขาพูดก็เป็นเรื่องจริง ผมชินตั้งนานแล้วล่ะ ตงหรังลินรีบพูดไปในกลุ่มว่าพวกเธออย่านินทาคนอื่น ตอนนี้ฉันกำลังทานอาหารอยู่กับทั้งคู่พวกเขารักกันมาก พระเจ้านี่หรังลินเหรอโอ้หรังลินก็อยู่ในกลุ่มด้วย พวกประจบสอพลอกลุ่มใหญ่รีบกรูกันเข้ามาพูดคุยทันที ตอนนี้มีคนในกลุ่มพูดกับเย่เฉินนั่นคือผู้ตั้งกลุ่มหวังเต้าคุณ เย่เฉิน ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในชั้นเรียนของเราค่อนข้างสั้น แต่ตอนที่เราทั้งสองอยู่ในสถานศึกษามีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน พรุ่งนี้คุณกับภรรยาของคุณต้องมาร่วมงานให้ได้นะ เย่เฉินมีความรู้สึกที่ดีต่อหวังเต้าคุณคนคนนี้เป็นคนดีจริง ไม่ว่าจะเป็นใครเขาก็ใจดีต่อทุกคนและไม่เคยเยาะเย้ยถากถางคนอื่น เป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมชั้นไม่กี่คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเย่เฉิน เห็นเขาพูดอย่างนั้นเย่เฉินจึงตอบกลับไปทันทีได้ พรุ่งนี้จะไปร่วมงานแน่นอน หวังเต้าคุณรีบบอกทันทีงั้นก็เยี่ยมมากเลย พรุ่งนี้เรามาพบกัน ในงานเลี้ยงรุ่นนะ